หวังจะไปช่วย เหตุการณ์ในท้องเรื่องไผ่แตกกอจะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป ขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้ที่ได้จัดงาน ทำบุญบ้าน ขอบคุณคุณแม่จงกล รีราชคุณวสันต์รีราชหรือว่าอ้อยรถเกี่ยวข้าว คุณกาญจนารีราชและครอบครัว ร่วมกันเป็นเจ้าภาพให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดง จากการติดต่อของหลวงพี่ วัดเจริญบุญคลอง10อย่าลืมครับพี่น้องวันที่ 16 มิถุนายนนะครับพี่น้องอีก2 อาทิตย์กว่าๆนี้ครับพี่น้องก็จะได้พบได้ชมแล้ว นางรำดงฟีเวอร์ประทะหม่อมแม่แก้ว จัดขึ้นที่โรตัสอยุธยานะครับพี่น้อง ตอนนี้ บัตรที่จำหน่ายก็หมดแล้วก็ไปติดต่อหน้างานก็ยังคงมีอยู่นะครับพี่น้อง ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิฆาตรับร้องของคุณสมานดวงจันทร์ บรรเลงพิฆาตเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก สำหรับพี่น้องชาว อำเภอนครชัยศรีนะครับ พี่น้องชาวสามพรานพี่น้องจังหวัดนครปฐม คืนวันพรุ่งนี้พบกันที่วัดไซนะครับกับทีมงานของศรรามน้ำเพชร พร้อมด้วยสองดาวตลกในทีมงาน พระเอกศรรามขี่ม้า ควงทวน สองดาวตลกขี่ม้าควงมีด ฝากการวันเกิดในดาวตลกน้องสาวครับวันที่2 มิถุนายนครับพี่น้อง แสดงไม่ไกลเลยครับนี่จังหวัดพิจิตร ใช่ไหมหนู ชมการแสดงกันต่อไปนะครับจากท้องเรื่องไผ่แตกกอ ฝากเพลงพวงมาลัยนะครับผลงานล่าสุดของเพลงศรรามหรือว่าน้องแบงค์ของเรา ส่วนทางด้านเพลงสอนพระรามนะปัน ล้านวิวไปแล้วพี่น้องใกล้จะถึง9 ล้านแล้วนะครับ พร้อมด้วยเพลงประกอบละคร เรื่องริเกหมอลำ ละครนั้นจบไปแล้วแต่พี่น้อง สามารถ กลับมาดูย้อนหลังได้ครับพี่น้อง ดูที่ว่าพระเอกศรรามครับไม่ได้เก่งแต่ลิเกครับ แสดงละครก็เก่งร้องเพลงก็เก่งสุดยอดของพระเอกลิเกในยุคนี้ เดี๋ยวจะมีการรำท่าม้าหมุนตัวหมุนให้ดีนะ กระดานมันจะรื่นสิครับ ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหน ความสวยงามก็ตกอยู่ตรงนั้น เอาละครับ เฮ้ยจึ๊บนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณแม่ครัวด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับที่ ช่วยดูแลนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านพี่น้องชาวคลอง 12อาหมุนอีกทีสาวหมุนไหวไหมน่ะ อ้าวไหวก็ไหว เฮ้ยจึ๊บ ยังไงนะ โอ้ย เฮ้ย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  ดูที่ว่าเจ้าหนุ่มสิงแก้วจะไปช่วยทันหรือไม่นะครับ ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ตอนนี้ก็ขี่ม้า ฝ่าสายฝนมุ่งหน้าไปช่วย เอา